อันนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะทุกคน Khemjira ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตัดเสร็จแล้วหญ้ามันมีแค่นี้นะคะทุกคน มีแค่นี้ค่ะ ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำเองนะคะทุกคน ทำเอง เพราะมันไม่เยอะ ไม่จำเป็นต้องไปจ้างใครนะคะ เราทำได้ก็ทำ ทำแล้วมันก็มีความสุขนะทุกคน แล้ว Khemjira ก็ทำแบบเนี้ยทุกครั้งนะทุกคน ถ้าเกิดใครติดตาม Khemjira ถ้าย้อนไปก็จะเห็นว่า Khemjira ก็ทำแบบนี้ทุกครั้ง แล้ววันนี้ก็จะกลับบ้านด้วยทุกคน ก็จะกลับบ้านนอกนะคะทุกคน เราก็สำรวจข้างบ้านก่อนดีกว่า เพราะหลังจากที่ เราก็สำรวจข้างบ้านก่อนค่ะทุกคน วันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้า ข้างบ้านก็ปกติดีนะทุกคน กุญแจอะไรเนี่ยก็เช็คดูแล้วนะคะ เช็คดูแล้วแน่นหนาดีนะคะ เราต้อง ตอนนี้ไม่ไว้ใจใครแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ข้างบ้านก็แน่นหนาดีนะคะ เราจะถ่ายเฉพาะตรงที่มันเป็นกระจกนะทุกคน โอเคค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนกลับก็ต้องถ่ายถังขยะด้วยทุกคน Khemjira มี มีขยะอยู่แค่นี้ค่ะทุกคน ถ่ายเลยดีกว่า Khemjira มาอยู่บ้านนี้สี่วันนะคะ นี่สี่วันขยะ Khemjira จะมีแค่นี้ค่ะ ทุกครั้งเลยนะคะ ที่เป็นขยะเกี่ยวกับการทานอาหารเนี่ยค่ะ มีเศษผักเศษอาหาร เศษถุงนมอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ นี่คือสี่วันเนี่ย Khemjira จะมีขยะแค่นี้จริงๆนะคะ มีแค่นี้แล้วเราก็เอาไปทิ้งนะคะทุกคน Khemjira จะทิ้งตอนกลับทุกครั้งทุกคนเป็น เป็นชีวิตประจำวันเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิด คือ Khemjira ก็ทำแบบนี้เป็นชีวิตประจำวันนะทุกคน แล้วก็เอามาทิ้งขยะเปิดฝาขยะนะทุกคน ก่อนทิ้งเราก็สำรวจก่อน สี่วันไม่มีขยะเลยนะคะ วันแรกเนี่ย Khemjira มาก็ไม่มีขยะแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้สี่วัน Khemjira จะกลับบ้าน Khemjira ก็จะทิ้งขยะแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นแบบนี้ประจำเลยนะ